โอ้ บรรยากาศยามแลงครับผม ดวงอาทิตย์ลงแล้ว ดวงอาทิตย์ตกแล้ว นี่ครับผม วิวบรรยากาศ โอ้ย ยามแลงๆ เดี๋ยวก็สิพาหลานเมือแล้ว เบ็ดก็เก็บเรียบร้อยแล้ว นั่งคุยกับน้องเขา ไอ้ทีมงานตกปลานำกันนี่ล่ะ โอ้ เบ็ดเกาะหูได้ อาด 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 เบ็ดเกาะหูได้ อาด หลบ หลบ หลบได้ อาดเด้อ จอบเบิ่งปลาอยู่นี่ ยามใดปลาสิกินนี่ บับโลด ฮะ ตกหม่องใดแล้วว่าหั่นนี่ แม่ เหลียวก็บ่เห็นบัดนี้ แม่ ดวงอาทิตย์สีแดงบัดถืกกกบักขามบดบังบัดนี้ โอ้ย อยากเห็นเด้ ดวงอาทิตย์สีแดง เอา บ่เป็นหยัง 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 ตามนั้นล่ะครับ เฮ็ดจั่งใดมันแนมบ่เห็น เห็นแต่วิวข้างๆ อ่างนี่แหละครับ ห่วย จัดเลี้ยงเบ็ดดีๆ เด้อ เลี้ยงเบ็ดดีๆ เด้อ เออ ตั้งใจ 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 เป็นตาได้อยู่เด้ปลาเนี่ย เอาอันผู้ทางนั้นคือนั่งเฮ็ดข้าวเม่าอยู่ คือนกเขาอันจอบอันแมงจีโปมอยู่บัดนี้ อ๋อ จอบปลานิลบ่ โอ้ แย่อยู่บัดนี้ บรรยากาศยามแลงครับ โอ้ย บรรยากาศสวยอีหลี เขาเจ้าก็มาตกปลากันหลายครับผม พ่อแม่พี่น้อง ก็เตรียมตัวแยกย้ายกันกลับบ้านแล้วล่ะครับ ผู้มาใหม่ก็มา ผู้กลับก็กลับ ผมก็สิกลับคือกันนั่นละ ตามนั้นล่ะครับผม พ่อแม่พี่น้อง